สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณิชากร คีรีสุธาลัย ชั้นม หกทับสาม เลขที่ ยี่สิบสาม เสนอโดยคุณครูชนินนินดี วันนี้เราจะมาทำตารางแจกแจงความถี่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็น สี่สิบ ข้อมูลนะคะ โจทย์ก็คือหาข้อมูลพิสัย อัตราภาคชั้น ความถี่ ตารางอัตราภาคชั้น ความถี่ สัดส่วน ร้อยละ F สัดส่วนร้อยละ แล้วนี่ก็เป็นแผนภาพต้นใบ ทั้งหมด สี่สิบ ข้อมูลนะคะ ที่เราแยกเอาไว้แล้ว แล้วเราจะไปหาพิสัยต่อกันนะคะ แล้วเราก็หาพิสัยต่อนะคะ พิสัยก็คือ เก้าสิบเก้า เลขที่เยอะที่สุด ค่าต่ำสุดก็คือ สี่สิบสี่ นะคะ พิสัยคือเอาค่าสูงสุดคือ เก้าสิบเก้า ลบด้วยค่าต่ำสุดก็คือ สี่สิบสี่ แล้วได้ ห้าสิบห้า นะคะ เรากำหนดอัตราภาคชั้น หก ชั้น พิสัยหารด้วยจำนวนอัตราภาคชั้นก็คือ ห้าสิบห้า หาร หก ได้ เก้าจุดหนึ่ง เราจะปัดเป็น สิบ เพื่อให้ครอบคลุมข้อ ข้อมูลก็คือใช้ความกว้าง สิบ เพื่อให้ครอบคลุมข้อมูลนะคะ แล้วเราจะหาอัตราภาคชั้นต่อนะคะ นี่ นี่ก็เป็นตารางของเรานะคะ อัตราภาคชั้นก็คือค่าต่ำสุดก็คือ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ บวกด้วย เก้า เป็น ห้าสิบสาม สิบสี่ บวก สิบ ก็ได้ ห้าสิบสี่ นะคะ เราก็บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อัตราภาคชั้นของเรา รอย รอยขีดเราก็ข้ามไปก่อนนะคะ เพราะว่ารอยขีดเราก็ต้องดูที่ความถี่ F ด้วยค่ะ ความถี่ F เราต้องดูจากแผนภาพต้นใบนะคะ ก็คือ สี่สิบสี่ถึง ห้าสิบสาม ก็นับไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็ เราต้องเขียนตรงนี้เป็นแปดนะคะ แล้วเลขต่อไปก็คือห้าสิบสี่ถึงหกสิบสาม ห้าสิบสี่ก็คือตัวนี้ถึงหกสิบสาม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือแปดเหมือนกันนะคะ แล้วก็นับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ รอยขีดก็คือดูจากความถี่ F นะคะ ก็คือตรงนี้มีแปด เราก็ขีดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็ขีดแบบนี้ตามเลขไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับรอยขีดของเรา ขั้นต่อไปก็คือความถี่สะสม สัดส่วนและร้อยละ ก็หามาจากแปดหารด้วยสี่สิบ ก็ได้ ศูนย์จุดสอง แต่เราต้องเพิ่มศูนย์ให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ เติมศูนย์สองตัว อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แปด หารสี่สิบได้ ศูนย์จุดสอง เหมือนกันค่ะ แต่เราก็ต้องเพิ่มศูนย์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือด้านหลังสัดร้อยละเราจะเอาเลขด้านหลังก็คือตรงนี้เราจะจุดเป็นทศนิยมหนึ่งตำหนึ่งตำแหน่งก็คือ ยี่สิบจุดศูนย์ ยี่สิบจุดศูนย์ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ความถี่สะสม F ก็คือเอามาจากความถี่ F ก็คืออันนี้เป็นแปด แปดบวกแปด แปดบวกแปดก็คือสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่บวกบวกกันต่อเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาแปดหารสี่สิบ สิบหกหารสี่สิบ ได้เท่านี้นะคะ เราก็หาไปเรื่อยๆ แล้วทำเหมือนร้อยความถี่สัมพัทธ์ทำเหมือนช่องนี้เลยค่ะ มันเหมือนกันเลยค่ะ สองช่องนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ตารางแจกแจงความถี่ของเรา หากคลิปวิดีโอนี้มีความผิดพลาดประการใด ดิฉันขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ